วันนี้วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันที่จะมาปล่อยปลา เป็นวันสุดท้ายที่ครบกำหนดที่ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ วันนี้ก็ปล่อยถึง สามสิบ ตัว แล้วก็ได้ถืออุโบสถศีลด้วย ก็ขอให้ความปรารถนาสำเร็จผล ส่วนวันนี้ก็จะมีหอยขมที่ไปซื้อมาของน้องอ่าน้ำผึ้งฝากญาติฝากมาปล่อยด้วย ก็ได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ตั้งจิตตั้งใจโมทนาบุญปล่อยปลาด้วยกัน ขอให้อยู่ดีมีสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น <laughs> โอ้ยดีใจกันใหญ่ ไปกันหมดเลยวันนี้ ไปหมดเลย ดูเดี๋ยวเรามาตั้งใจปล่อยหอยขมด้วยกัน ก็ขอให้บุญนี้สำเร็จแก่ญาติของน้องน้ำผึ้งที่ได้บริจาคทรัพย์มา ยังไงวันนี้ปล่อยได้เพียงห้าโล จำนวนเงินก็ แปดสิบสี่ บาท ดังนั้นเนี่ยสตางค์ที่ให้มาเยอะ ก็จะทยอยปล่อยให้จนกว่า จนกว่าจะครบ หรือว่าจนกว่าจะไม่มีหอยปล่อย เพราะเขาบอกว่าแม่ค้าบอกว่าได้มาเป็นบางวันเท่านั้น วันนี้ก็มาตั้งใจปล่อยหอยขมกันทุกโศกโรคภัย ความขัดข้องหมองใจใดๆของท่านที่ให้สตางค์มานะคะ ญาติของน้องน้ำผึ้ง ขอให้หมดไป สิ้นไปมาลายไปเถิดเยอะ เยอะมาก <laughs> เอากลับ กลับคืนสู่แม่น้ำธรรมชาติ มีความสุขมากๆ ขอให้พระคุ้มครองให้รอดปลอดภัย นี่ ก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาร่วมกันนะคะ การปล่อยสัตว์เป็นทาน ให้ชีวิตเป็นทานเนี่ยดี สัตว์ทุกตัวก็รักชีวิตของตัวเอง แม้แต่เราก็รักชีวิต นะคะ